สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ชาแนลนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะ ของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ช่องเมเม่การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยนะคะ ยินดีต้อนรับชาวสองด้วย ใครกำลังดีลอยู่กับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากไพ่ Moonology ก่อนนะคะ เช็คพลังงานทั่วๆไปนะคะ เป็น guideline ให้สำหรับเดือนสิงหาคมนะ Take inspire action นะคะ Speak your world into being นะคะ Step into your power เป็นคล้ายๆกับempowerment นะคะสำหรับเดือนนี้เหมือนให้กำลังใจชาวธนูให้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาให้เต็มที่เลย ตรงนี้น่าจะเน้นหนักไปเรื่องของการงานการเงินนะคะ น่าจะมีจุดเปลี่ยน ตั้งแต่ดาวมฤตยูย้ายในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมวันที่9นะคะที่ผ่านมามีมองว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่องของการงานการเงินความก้าวหน้าของชีวิตนะคะ แล้วก็เขาก็บอกเลยว่า ให้พยายามที่จะ เอา inspiration ของตัวเองอะนะคะออกมาเป็นผลงานนะคะไอเดียอะไรต่างๆที่คุณแบบคิดเอาไว้นะคะอาจจะคิดไว้นานแล้วหรือว่าเพิ่งคิดได้อะไรเงี้ยพยายามทำให้มันเกิดเป็นผลสำเร็จนะคะให้มันเป็นรูปธรรมนะไพ่ทั้งสองใบนะคะ speak your world into being ก็เช่นเดียวกันนะคะเหมือน take inspire action คือมีแรงบันดาลใจอะไรนะคะหรือว่ามีความคิดอะไรที่เป็นตัวของเราเนี่ยสามารถที่จะแสดงออกได้เลยนะคะมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ step into your power ก็คือการencourage คุณให้กล้าที่จะทำนะคะกล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะแสดงออกนะคะตรงนี้ก็คือเป็นพลังงานที่จักรวาลตั้งใจจะส่งมาบอกเลยว่าให้ลงมือเลยนะให้มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะแล้วก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนนะรวมถึงใครที่มีเรื่องความไม่มั่นใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะจักรวาลก็อยากจะบอกว่าเต็มที่ไปเลยค่ะรักใครก็รักแบบสุดๆนะคะไม่ต้องกักนะ เดี๋ยวเรามานะคะที่ คำทำนายในส่วนของไพ่ tarot นะคะซึ่งจะเป็น เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์โดยตรงนะคะ เราจะเปิดทั้งหมด8ตำแหน่งเหมือนเดิมนะ ตำแหน่งแรกนะคะ ตัวตนคุณธนูนะคะ ตำแหน่งที่2ตัวตนคนรักของคุณ ตำแหน่งที่3สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ในเดือนนี้ ตำแหน่งที่4พลังงานที่มีร่วมกัน ตำแหน่งที่5สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ตำแหน่งที่6มุมมองที่เขามองคุณนะคะ ตำแหน่งที่7อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ แล้วก็ บทสรุปนะคะ เดี๋ยวเราเช็คท้ายสำรับกันก่อน2ดาบกลับหัวนะคะ มี9คทา มี Hermit แล้วก็ Lover มีการตัดสินใจแน่นอนนะคะ ในช่วงของเดือนนี้นะคะ อาจจะมีคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะเงียบนะคะ หรือว่าปิดกั้นการสื่อสาร สร้างความอึดอัดใจนะคะ ที่ผ่านมาคุณ2คนเนี่ยบอบช้ำพอสมควร มีประสบการณ์ ความสัมพันธ์ทั้งแง่ดีและแง่ลบนะคะ คือเห็นทั้งด้านดีด้านเสียของกันและกันมาแล้วอะนะ แต่ตอนนี้มันเป็นจุดเปลี่ยนนะคะ มันเป็นจุดที่จะต้องเลือกแล้วนะคะ ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันจะมีผลต่อความสัมพันธ์แล้ว แล้วมองว่าคุณจะตัดสินใจได้ด้วยนะคะ ในเดือนสิงหาคมนะคะ ก็เป็น2ดาบที่ขึ้นมากลับหัว ก็หมายถึงเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างยาก เหมือนกับจะต้องเสียสละเพื่อคนรักอะไรแบบนี้นะคะ ค่ะ เรามาดูทีละตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งคุณเนี่ยเป็น10คทา ก็ค่อนข้างจะเกี่ยวเนื่องนะ กับไพ่ Moonology นะคะ ที่บอกว่าเน้นเป็นเรื่องของงานเรารู้สึกว่าช่วงนี้คุณ น่าจะมีจุดเปลี่ยนอะจริงๆอะเกี่ยวกับเรื่องของทางที่จะเจริญก้าวหน้าหรือว่าการงานการเงินนะคะ แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยเป็นภาระนิดนึงในช่วงนี้ ดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูในเดือนสิงหาคมนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่า ในเรื่องของการใช้ชีวิตทั่วๆไปเนี่ยคุณก็ภาระเยอะอยู่แล้วนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยถ้ามันเป็นปัญหาเนี่ยมันก็จะยิ่งสร้างความเหน็ดเหนื่อยใจนะคะ มันก็เป็นไปได้สูงที่คุณอาจจะรู้สึก ท้อบ้างเหนื่อยบ้างล้าบ้างนะคะ แต่เมย์มองว่าคุณยังไม่ give up หรอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเป็นเรื่องความสัมพันธ์คุณยังไปต่อนะคะ แต่มันจะมีความรู้สึกเหนื่อยเท่านั้นเองนะ ยังไงเป็นกำลังใจให้นะคะ แฟนคุณได้8เหรียญกลับหัวตัวเขาเนี่ยมองว่าอาจจะมีปัญหาเหมือนกันนะ เรื่องของการงานการเงินนะคะ ที่จะต้องไปแก้ไขนะคะ ดังนั้นเดือนนี้อาจจะไม่ใช่เดือนที่ทั้งคู่เนี่ยมีเวลาที่จะมา romance ติกกันนะคะ ทั้งคู่เลยแหละนะ เพราะว่า8เหรียญกลับหัวมันก็หมายถึงเรื่องของเงินทองเรื่องของความเจริญเหมือนกันนะคะ ส่วนความสัมพันธ์เนี่ยก็เช่นเดียวกันเขาก็ไม่มีเวลาให้คุณเหมือนกันนะคะ แต่ก็มองว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นแง่ลบมากจนเกินไปนะ ก็คือแค่เหมือนกับความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้รุดหน้ามากเท่าที่มันควรจะเป็นแบบนั้นนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนนะคะ สิ่งที่ต้องระวัง Tower ขึ้นมา ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ ระวังเรื่องเซอร์ไพรส์ปัญหาที่เข้ามาแบบฉุกละหุกไม่ทันคิดบางทีตัดสินใจไปมันอาจจะส่งผลเสียได้ยังไงอยากให้ใจเย็นทั้งคู่นะคะ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ พลังงานที่มีร่วมกันนะคะ เป็น3คทานะ ขึ้นมากับหัวนะคะ สิ่งที่รอคอยอะไรที่เคยตกลงใจกันไว้อาจจะต้องเลื่อนนะคะ ตรงนี้ก็เมย์มองว่าไม่น่าจะเสียหาย เพราะว่าต่างคนต่างมีความเข้าใจในเรื่องของ ระยะเวลาหรือว่าสิ่งที่มันมาช้ากว่าปกตินะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นเรื่องของ สภาพแวดล้อมเรื่องของงานเรื่องของ สิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้อะทำให้อะไรก็แล้วแต่ในชีวิตหลักของคุณที่กำหนดไว้แล้วเนี่ยต้องเลื่อนนะคะ บางทีอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆ เช่น ตั้งใจจะไปเที่ยวกันแล้วก็เลื่อนไปอะไรแบบนี้ก็ได้ ไม่ใช่จำเป็นต้องเป็นเรื่องซีเรียสนะคะ การรอฟังข่าวดีอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้นะคะ เป็นอัศวินถือดาบ จริงๆอะ ตัวเขาเองไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์หยุดชะงักนะ เขาอยากจะทำให้ความสัมพันธ์มันไปข้างหน้าได้แบบราบรื่นนั่นแหละ แต่ว่ามันติดอยู่ที่สิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างมี อะไรที่ต้องรับผิดชอบกันอยู่ หรืออาจจะตีความอีกอย่างก็คือว่าแฟนคุณเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าใจร้อน คืออยากจะ ได้ดั่งใจตัวเอง อยากให้ความสัมพันธ์อยากให้คุณมีเวลาให้เขาให้เต็มที่อะไรแบบนี้ แต่ว่าตัวคุณอาจจะไม่มีเวลานะคะ ก็ตีความได้สองอย่าง แล้วก็มุมมองที่เขามองคุณเป็นไพ่เดอะมูนที่กลับหัวจริงๆก็มองคุณดีขึ้น เมื่อก่อนอาจจะเคยระแวงอะไรอย่างเงี้ย เคยรู้สึกว่าคุณมีความลับ หรือว่าไม่ได้แชร์กับเขาทุกเรื่อง แต่ตอนนี้มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างปลอดโปร่งแล้ว แล้วก็ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะ มองว่าตัวคุณสามารถแก้ไขปัญหาส่วนตัวได้ดีขึ้นแล้วนะคะ ไม่ได้มีความทุกข์ใจหรืออะไรแบบนี้นะคะ เป็นสภาวะเดอะมูนกลับหัวแล้วนะ อิทธิพลภายนอกมีผลต่อความสัมพันธ์นะคะ เป็นเรื่องของการงาน เรื่องของอนาคตของคุณทั้งคู่คือ2คทานะคะ ตรงนี้สำคัญมาก ก็ถึงได้บอกว่ามันน่าจะเป็นลักษณะของการไม่มีเวลาให้แก่กันเลยในช่วงของเดือนสิงหาคม เนื่องจากว่าต่างฝ่ายต่างเอาเวลาไปทำงานนะคะ ทำการค้าขายหรือว่าทำอะไรก็ตามให้ชีวิตประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ ดูที่บทสรุปนะ 3ดาบนะคะ ระมัดระวังปัญหานะคะ การเข้าใจผิดการทะเลาะกันที่อาจจะเข้ามาแบบฉับพลัน หรือไม่ก็เป็นเรื่องของมือที่3นะคะ ที่อาจจะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของชู้สาวนะ มือที่3หมายถึงคนที่เข้ามาพูดและทำให้เข้าใจผิดกันอะไรแบบนี้นะคะ มีไพ่ราชินีถือถ้วยกลับหัวนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาที่จะจูจีกันนะคะ หรือว่า romance กันเท่าไหร่ Emperor อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ยังมั่นคงอยู่ นะคะ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มันมี damage เพียงแต่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปข้างหน้าเท่านั้นเอง เจ็ดคทากับหัวไม่มีข้อขัดแย้งกันนะคะ ไม่ได้จะเถียงกันเองนะ พลังงานเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ เหลืออยู่ที่ว่าเราจะต้องแบบคุยกันเยอะๆ แล้วก็ควบคุมอารมณ์เวลาที่เจออะไรที่คาดไม่ถึงนะคะ สิ่งที่ต้องระวังอะนะ The Tower เรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ เดี๋ยวมาดูคำทำนายในส่วนของ Oracle กันบ้างนะคะ Red flags นะคะ Healing family issue แล้วก็ children สัญญาณอันตรายนะคะ ก็ระวังค่ะ ถ้ามีอะไรที่เข้ามาแล้วผิดปกตินะคะ ควรที่จะร่วมมือกันแก้ไขปรึกษาหารือกันนะคะ อย่า ละเลยนะคะ สิ่งที่เป็นสิ่งผิดปกติต่างๆนะคะ เขาส่งสัญญาณมาแล้วให้เราได้เห็นปัญหาในชีวิตรักก็ ควรที่จะเร่งแก้ไขเลยนะคะ อย่าปล่อยปัญหาไว้ Healing Family Issue นะคะ ก็คืออย่างที่เมย์บอกค่ะ เมื่อเห็นปัญหาก็ควรที่จะเยียวยาปัญหาตรงนั้นทันทีไม่ควรรอเวลานะคะ Children หมายถึงการให้โอกาสกันการเริ่มต้นกันใหม่นะคะ อุปสรรคตรงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็น สัญญาณอันตรายเป็นธงแดง แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าความรักของคุณสองคนได้ ยังไงแก้ไขได้ทุกอย่างไม่ว่าจะหนักเบาแค่ไหนนะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่เสมอนะคะ บางคนถ้าเกิดว่าแต่งงานแล้วก็อาจจะหมายถึงการมีบุตรเพิ่มก็ได้สำหรับไพ่ Children นะคะ ถ้าใครยังไม่พร้อมก็ต้องระวังนะคะในเดือนนี้นะ ปิดท้ายกันที่ไพ่คำแนะนำนะคะ Angel Answer นะ พลังงานดีมากนะคะ Big happy change within the next few months แล้วก็ yes definitely yes นะคะ สมหวังทุกประการเลย ความสัมพันธ์ก็สมหวังแน่นอนนะคะ มีจุดเปลี่ยนที่ทำให้มีความสุขมากขึ้น สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นภายใน 2-3 เดือนนี้แหละนะคะ ไม่นานเกินรอ แล้วก็เรื่องของการงานนะคะ ที่คุณทั้งคู่เนี่ยต้องไปปรับปรุงแก้ไขหรือว่าอยากที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นเนี่ย ก็จะได้สมใจแน่นอนนะคะ เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตนะ ที่เมย์เกริ่นไว้แล้วว่าดาวมฤตยูยกย้ายทำให้การงานการเงินของคุณดีขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ ก็เตรียมรับพลังงานบวกตรงนี้ไว้ได้เลยนะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ชาวธนู ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของเมย์ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ สำหรับใครที่สั่งซื้อหินมงคลนะคะ ในช่วงนี้นะ ทางช่องเมเม่ชาแนลนะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ เป็นของแถมนะคะ ก็เป็นหินที่เราเรียกได้ว่าเป็นเครื่องรางแล้วกันเนาะ เมย์มีให้ 3 ชนิดนะคะ คัดเลือกมาให้ มี rose quartz นะคะ จะเป็นในลักษณะของหินรูปหัวใจแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นหินดิบเม็ดเล็กๆนะคะ ที่อยู่ในกล่องน่ารักน่ารักนะคะ ตรงนี้ก็เหมาะกับเรื่องของเมตตามหานิยม เรื่องของความรักความสัมพันธ์ระหว่างหนุ่มสาวนะคะ มีหินไหมทองนะคะ ตรงนี้ส่งเสริมการงานการเงินโชคลาภนะคะ แล้วก็ moonstone ตัวนี้เด็ดสุดก็คือสำหรับใครที่โสดนะคะ ก็เป็นหินที่เมื่อพกพาแล้วนะคะ หรือว่าสวมใส่เนี่ยจะทำให้เราได้เจอคู่แท้ได้นะคะ ก็แนะนำสำหรับใครที่โสดนะคะ หรือว่าใครมีเพื่อนโสดก็สามารถที่จะมาเลือกซื้อหินในร้านเมเม่ได้เลยนะคะ ในช่องของเมเม่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นออเดอร์ราคาเท่าไหร่เนี่ยเมแถมให้หมดนะคะ ถือว่าเป็นของขวัญละกันจากช่องเมเม่ชาแนลนะคะ ถ้าใครสนใจหินมงคลเนี่ย add ไลน์ได้เลยนะคะ ตามที่ขึ้นให้ตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้ขอตัวกันค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชายโย_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ